ให้ชื่อเขาว่ากะเพราป่าค่ะทุกคน ชื่อจริงคือ Taubnessel ใบเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก้าน เกิดเป็นแบบนี้ เกิดเป็นต้น เกิดเป็นกอแบบนี้ เนี่ย อันนี้ยังอ่อนอยู่ เกิดเยอะมากเลยอะตรงเนี้ย ทั้งแถบเลย กินได้แคลเซียม คาเลียมสูง ทั้งแถบเลยค่ะทุกคน ดอกเขาจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะ เนี่ย มีดอกม่วง ดอกเหลือง แล้วก็ดอกขาว เวลาเก็บเราก็เก็บไป เด็ดเอาไปตรงที่มันอ่อน กลิ่นหอมมากค่ะ เอาไปทำสลัดรวม กลิ่นหอม ใกล้ๆกันก็จะมีบัวบก Scharbockskraut ใกล้ๆกัน เก็บไปค่ะ ใบอ่อนๆ เอาไปทำสลัด ไปทำซุป Taubnessel ข้างๆกันนี้ก็จะมีเจ้าตำแยที่ตอด Brennessel ก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ Brennessel เจ้านี้จะตอดเจ็บโดยเฉพาะหน้าหนาวตอดเจ็บมาก เอาไปลวกก่อนค่อยทำสลัด อันนี้นะ กินสดไม่ได้มันจะทิ่มปาก ก็เปรียบเทียบความแตกต่างไปด้วยเลยอันก็คือรูปร่างหน้าตาเหมือนกันมาก ชนิดนี้ตอด ส่องกล้องดีๆเห็นขนไหมคะขนขาวๆไหมขนขาวๆนี่ตอด ส่วนชนิดนี้ไม่ตอด ใบจะคล้ายๆกัน Brennessel Brennessel Taubnessel คล้ายกันเนาะ อันนี้ตอด Brenn อันนี้ไม่ตอด Taub Brennessel Taubnessel กินได้ทั้งสองอย่าง